มีโตอยู่แต่ว่าบ่หลายครับผมนี่ ไปครับผมไปลุ้นไปชมหลังต่อไปครับผม สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมที่เข้ามารับชมสองบ่าวโซนครับผมมื้อนี้ก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอาครับผมมายามมุงยามตุ่มคือเก่าครับผมในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม มื้อนี้ครับบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มาดอกพี่น้องไปครับผมไปตามลุ้นตามชมน้ำลูกน้ำหลานเอาไปลูกไปบ้านเอาเป็นหวานในสวนน้ำเด้อครับผมไปครับผมมาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้เฮา สิมีโตบ่ สาวขึ้นมาก่อนครับผม เดี๋ยวว่าส่วนสิเก็บปมเสือกก่อนครับผม มีโตบ่เนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ่ย หลังนี้เฮา เก็บปมเสือกก่อนครับผม มาลุ้นนำกันครับผมบัดนี้ ว่าสิมีโตหรือบ่ ฟังเสียงก็มีโตเสียงมันสิมีครับผม อืม เดี๋ยวบ่าวโซนสิ ฮุบหมูให้เบิ่งครับผม นี่พี่น้อง มีโตอยู่ครับผมแต่ก็บ่หลายปานใด ไปครับผมไปตามลุ้นตามชมกันต่อครับผม มาครับผม เอามายาม หลังนี้เบิ่งครับผม ว่าสิมีโตบ่ สิโศกสิมานบ่ครับผม เดี๋ยวบ่าวโซนก็ขออนุญาต แก้มุงก่อนครับผม มีโตบ่เนาะพี่น้อง มามาลุ้นนำกัน ถ้ามีโตมันก็สิเต้นแน่ครับผม อืม มีโตอยู่พี่น้องแต่ว่าก็บ่หลายครับผม ไปครับผมไปตามลุ้นตามชมกันต่อครับพี่น้อง มาลุ้นหลังนี้นำกันครับผม ว่าสิมีโตหรือบ่ มาส่วนสีสาวขึ้นมาครับผม ก็สิทุลักทุเลแน่เด้อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม มาครับผม มาลุ้นมาชมนำกันครับพี่น้อง มีโตบ่เนาะ เบิ่งครับผม ก็มีโตอยู่แต่ว่าก็บ่หลายปานใดครับผม ไปครับผมไปตามลุ้นตามชมกันต่อครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เป็นไงครับ มีโตแต่ว่าก็บ่หลายครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม มาครับผม มื้อนี้บ่าวโซนก็สิพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าอามายามหมู่คือเก่า มายามกุ้งคือเก่าครับผมมื้อนี้ มาลุ้นนำกันครับผม ว่าบ่าวโซนสิได้โตให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งหรือบ่มื้อนี้ครับผม สิมีโตให้เบิ่งหรือบ่ ก็สิทุลักทุเลแหน่เด้อครับผม บ่าวโซนก็มาผู้เดียวครับผม มามาลุ้นมาชมกันครับผมว่าสิมีโตหรือบ่ มีโตบ่เนาะพี่น้อง ฟังเสียง โอ้ มีโตอยู่ครับผม อุ้ยหลุดมือแล้วไปครับผมไปตามลุ้นตามชมกันต่อมาครับผม มาลุ้นหลังนี้กันต่อครับผม ว่าสิมีโตหรือบ่ บ่าวโซนก็ขออนุญาตแกะปมเสือกก่อนครับผม เดี๋ยวสิยกให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งครับผมมีโตบ่เนาะ ลุ้นนำกันครับผม อืม อืม มีโตอยู่ครับผม นี่ครับผมนี่ มีโตอยู่ นี่ครับผมพี่ มีโตอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็บ่หลายปานใดครับผมไปครับผมไปตามลุ้นตามชมกันต่อ มา ลุ้นเบื้องหลังนี่ครับผม สิมีโตบ่น้อพี่น้อง โยนลงไปแบบเลิกเลย เดี๋ยว บ่าวโซนก็ขออนุญาตแกะเสือกก่อนพี่น้อง ใส่แบบเลิกเลยครับผม แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีโตหรือบ่ มา ลุ้นเบิ่งครับผม อืม มีโตอยู่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อืม ได้โตอยู่ครับผม ไปครับผมไปตามลุ้นตามชมกันต่อครับผมว่าหลังหนาเฮาสิมีโตหรือบ่มาลุ้นเบิ่งหลังนี้ครับผม สิมีโต ให้พี่ให้น้องเฮาให้เบิ่งหรือบ่ อุ้ยใส่แบบเลิกเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโช่นก็ขออนุญาตแกะ เสือกโยงมันก่อนครับผม มาลุ้นนำกันครับผม ยกเบิ่งสิมีเสียงหรือบ่ โอ้ย มีโตอยู่แต่ว่าบ่หลายครับผม สงสัยอยู่ลงเลิกโพด ไปครับผมไปตามลุ้นตามชมกันต่อครับผม นี่ครับผมมีโตอยู่ แต่ว่าก็บ่หลายครับผมไปไปลุ้นไปชมกันต่อครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งหลังนี้กันต่อ สาวขึ้นมาครับผม สิมีโตหรือบ่ อู้ใส่แบบเลิกครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทุลักทุเลเนี่ยครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม เบิ่งลุ้นนำกันครับผม มีโตบ่เนาะ มีอยู่ครับผมแต่ว่าก็บ่หลาย ไปลุ้นไปชมกันต่อครับผม มาลุ้นหลังนี้นำกันครับผม ใส่แบบบ่จมพี่ดอก สิมีโตบ่เนาะ แต่ว่าบ่าวโช่นใส่แบบบ่จมครับผม อุ้ย อู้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  อู้ ถือปลาขี้เดือดครับผม คักคักคักพี่น้อง กุ้งกับบ่ปานใดถือปลาขี้เดือดครับผม ไปครับผมไปตามลุ้นตามชมกันต่อครับผม มาตามลุ้นกันต่อ หลังนี้ว่าสิมาหรือบ่ครับผม โอ้ยแบบเลิกเลยพี่น้อง มีตัวบ่เนาะ ป๊าด มีตัวอยู่ครับผมหลังนี้พี่น้อง เดี๋ยวครับผมบ่าวโช่นสี ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม หนามพี่น้อง เบิ่งครับผมหลังนี้ มีตัวอยู่ นี่ครับผม มีตัวอยู่ครับผมไปครับผมไปลุ้นไปชมกันต่อเด้อครับผม นี่ครับผม อุ้ยหลังนี่ครับผม บ่ผิดหวังเลยหลังนี่ เบิ่งครับผมพี่ ไปครับผม ไปตามลุ้นตามชมกันต่อครับ มาลุ้นกันต่อครับผม หลังนี้ก็สี สาวเสือกคือเก่าพี่น้อง สิมีโตหรือบ่ครับผมเดี๋ยว บ่าวโซนก็สิเกียเสือกก่อนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เกียเสือก ที่บ่าวโซนย่อนก็สิทุลักทุเลแน่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยครับผม บ่าวโซนก็มาผู้เดียวพี่น้อง มา มาลุ้นนำกันครับผมว่าหลังนี้สิมีโตหรือบ่สิได้ยินเสียงเต้นหรือบ่ อืม ก็พอมีโตอยู่ครับผมนี่ ไปครับผมไปตามลุ้นตามชมหลังต่อไป ว่าสิมีโตให้เบิ่งหรือบ่ครับผมนี่ หลังนี้ก็พอมีโตอยู่ ไปครับผมไปลุ้นไปชมหลังต่อไปครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาครับผม มาลุ้นหลังนี้นำกันครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ว่าสิมีโตหรือบ่ เนี่ยบ่าวโซนก็ขออนุญาตแกะเสือกก่อนครับผม แกะเสือกออกจากมุ้งก่อน เอามาลุ้นนำกันถ้ามีโตนี่เต้นดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งครับผมเสียงน้ำได้ยินเลย เพิ่นมีโตครับผมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีโตหรือบ่เขาลุ้นนำกันครับผม บ่าวโซนก็บ่ฮู้ว่ามันสิมีโตหรือบ่ มีโตอยู่ครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มีโตให้ลุ้นอยู่ แต่ว่าก็ คือสิบ่ปานใดครับผม นี่พี่น้องคุณ นี่ครับผม ก็มีโตอยู่ ไปครับผมไปตามลุ้นตามชมหลังต่อไปครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มาลุ้นเบื้องหลังนี่ครับผม ว่าสิมีโตหรือบ่พี่น้อง อย่าหมุงน้ำกันครับผมมื้อนี้ ใส่แบบลึกเลยพุ่น บ่าวโซนโยนโยนลงแบบลึกเลย แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีโตหรือบ่ครับผม มารอลุ้นรอชมนำกันครับผม กะสิทุลักทุเลแน่เด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ได้บรรยากาศดีครับผม สิมีโตหรือบ่ นี่ครับผม อุ้ย หลังนี่ บ่มีพ่อโตพี่น้อง เปลี่ยนได้ลาย ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม มาลุ้นหลังต่อมาครับผม สิมีโตหรือบ่พี่น้อง หมูเฮาหลังนี่ เดี๋ยวบ่าวโช่นสิขออนุญาตแกะก่อนครับผม โยนลงไปแบบเลิก อืม มีตัวอยู่พี่น้อง นี่ครับผม ก็ได้ตัวอยู่แต่ว่าก็บ่หลายครับผม ไปตามลุ้นตามชมกันต่อครับผม ผลงานทำมื้อนี้ครับผม เอ้ย กุ้งเป็นกุ้งครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโช่นก็ขอฝากช่องบ่าวโช่น Channel นะครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโช่นในคลิปต่อไปมื้อนี้บ่าวโช่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ